ต้าร์บาร์เบอร์
รองทรงต่ำ vs รองทรงสูงจะตัดทรงไหนดี และมีข้อเสียและข้อดียังไงบ้างนะไม่รู้จะตัดทรงไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูคลิปนี้เนี่ยเลือกถูกแน่นอนนะ
ค่ะ สำหรับคนที่มีผมบางนะคะก็สามารถที่จะตัดรองทรงต่ำได้นะคะตัดแล้วดูดีนะคะทุกคน
เพราะว่ารองทรงต่ำนะครับ คนที่มีผมบางเนี่ยก็จะไม่เน้นไว้ผมยาวๆนะครับ ถ้าเราไว้ผมยาวๆเนี่ยมันจะดูไม่ดีนั่นเองนะครับการตัดรองทรงต่ำเนี่ย
ใช่แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเหมาะกับคนที่มีเส้นผมบางนั่นเองนะครับ คนที่อยากเลี้ยงผมยาวๆนะครับผมก็สามารถตัดทรงนี้ได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบไว้ผมสั้นนะครับผมก็สามารถตัดทรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ และข้อดีต่อมานะคะสำหรับคนที่มีศีรษะที่ไม่สวยนะคะหัวบุ๋มอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตัดทรงนี้นะคะเพื่อปิดบังได้
สำหรับคนที่มีผมลีบแบนนะครับ และก็มีผมหนาเนี่ยสามารถตัดรองทรงต่ำได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ศีรษะเราดูสวยนะครับ เส้นผมเราดูสวยนะครับผม
และข้อดีต่อมานะคะสำหรับทรงรองทรงต่ำก็สามารถที่จะตัดทุกสภาพใบหน้าได้เลยนะคะทุกคน
ใช่นะครับผมถือว่ามีข้อดีเยอะจริงๆนะครับสำหรับรองทรงต่ำนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ข้อเสียและช่างมีนะ
และข้อเสียนะคะสำหรับรองทรงต่ำนะคะสำหรับคนที่มีผมชี้ฟูนะคะและก็หนามากๆนะคะไม่ควรที่จะตัดรองทรงต่ำนะคะเพราะว่าตัดแล้วมันจะทำให้หัวมีความใหญ่เกินไปนะคะมันก็จะไม่รับกับใบหน้านะคะทุกคน
ต่อมานะครับรองทรงสูง ข้อดีของรองทรงสูงนะครับคืออะไรครับช่างมีนะ
ค่ะ สำหรับรองทรงสูงนะคะตัดแล้วสบายหัวตัดแล้วสบายมากๆเลยนะคะทุกคน
สำหรับคนที่แบบชอบไว้ผมสั้นๆนะครับผมบ้านเรามันอากาศร้อนมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ชอบไว้ผมสั้นเนี่ยแนะนำนะครับรองทรงสูงเป็นรองทรงที่เข้าร้านตัดผมแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับบอกช่างตัดรองทรงสูงนะครับแค่นี้เนี่ยเราก็จะสบายหัวมากๆนะครับในอากาศบ้านเราแบบนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญนะคะรองทรงสูงนะคะตัดแล้วนะคะดูหน้าเด็กลงมา
แน่นอนนะครับรองทรงสูงใครที่หน้าดูแก่ดูโทรมๆนะครับดูแบบไม่มีชีวิตชีวานะครับเพราะว่าเราไว้ผมยาวนั่นเองนะครับเมื่อเราตัดสั้นเป็นรองทรงสูงเนี่ยมันก็จะทำให้อายุเราลดลงมานะครับหน้าเราดูมีสง่าราศีมากขึ้น
ค่ะ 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 ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วนะคะ ข้อดีนะคะสำหรับรองทรงสูงนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเซ็ตผมเนี่ยก็คือตัดทรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเซ็ตผมเลยนะ
ใช่นะครับผมก็แค่ใดนะครับเป่าผมนะครับสะบัดผมนิดหน่อยนะครับก็สามารถดูดีได้นะครับไม่ต้องเสียเวลากับทรงผมและเส้นผมนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะครับ
ใช้ชีวิตง่ายสบายๆเลยสำหรับรองทรงสูงนะ
และข้อดีต่อมานะคะทรงนี้นะก็ไม่ต้องเข้าร้านตัดผมบ่อยๆนะคะ
ใช่นะครับ
คุณสามารถเข้าร้านตัดผมภายใน2เดือนหรือ3เดือนก็ได้นะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆนะคะ
ใช่เคยมีนะครับลูกค้านะครับผมมาตัดผมรองทรงสูงนะครับ
ค่ะ
ผ่านไป1 ปีนะครับก็กลับมาตัดใหม่นะครับรองทรงสูงเนี่ยเป็นข้อดีที่ประหยัดเงินได้เยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆนะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของรองทรงสูงมันคืออะไรครับช่างมีนะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ข้อดีคือตัดได้ทุกสภาพเส้นผมและทุกสภาพใบหน้านะทุกคนนะคะข้อดีโหของเขานี่เยอะจริงๆนะคะทุกคนตัดแล้วดูดีนะคะทุกคน
ว้าว หน้าเด็กลงด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
และต่อมานะครับข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับทรงนี้ช่างมีนาคืออะไรครับ
ข้อเสียสำหรับรองทรงสูงนะคะสำหรับคนที่มีศีรษะไม่สวยนะคะหัวยุบหัวแบนหรือว่ามีการแบบอุบัติเหตุมาแล้วนะคะเผยศีรษะข้างๆเนี่ยเยอะเกินไปก็ไม่สามารถที่จะตัดทรงนี้นะคะมันเผยเกินไปนะคะทุกคน
ใช่นะครับเราหลีกเลี่ยงนะครับถ้าใครที่มีศีรษะไม่สวยหัวยุบหัวแบนนะครับหลีกเลี่ยงให้ไปตัดรองทรงต่ำจะดีกว่านะครับผม
ค่ะ ค่ะ
และนี่นะครับก็คือข้อดีข้อเสียนะครับของรองทรงสูงและรองทรงต่ำเพื่อนๆเนี่ยชอบทรงไหนกันบ้างครับและอยากจะตัดทรงไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
และถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องทรงผมเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะตอบให้นะครับผมกดติดตามให้ช่างต้าและช่างมีนาด้วยนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ